เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปไกด์ของเกม Palworld หรือว่าเป็นคลิปแนะนำผู้เล่นใหม่สำหรับเกมนี้นะครับ ช่วงนี้กระแสเกมนี้กำลังมาแรงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแนะนำเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ดูคลิปนี้ครับ ก็จะเป็นการแนะนำระบบพื้นฐานทั้งหมดภายในเกมนะครับ เรียกว่าเป็นพื้นฐานแล้วกันนะ ยังไม่ได้ถึงขั้น advance เลยมาก เพราะว่า ผมเองยังเล่นไปไกลมากๆนะครับเลเวลประมาณ 17-18 ได้นะครับ ผมก็เดี๋ยวมานั่งดูคลิปนี้ก็น่าจะเข้าใจในระดับหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อมาเล่นนะครับ เกม Palworld นะครับ เป็นเกม แนวเดียวกับ คอนเซปต์เกมมันจะคล้ายๆกับเกมโปเกมอนนะครับ แต่ว่าระบบการเล่นมันมีระบบการเล่นที่เป็นแนว เป็น Open World Survivor คล้ายๆกับ Ark ประมาณนั้นนะครับผมก็ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า หลังจากที่ผมได้เล่นแล้วเนี่ยเกมค่อนข้างลงตัวมาก ตอนแรกผมเห็นธีมของมันจะเป็นเกมแบบแนวแบบ เหมือนโปเกมอนถือปืนอะซึ่งมันดูตลกมากๆ คือ ไม่รู้ว่ามันจะสนุกไงแต่พอเล่นจริงแล้วเกมทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากอะละ เราเกริ่นมามากพอละ เรามาเข้าถึงระบบตัวเกมเลยกันเลยดีกว่านะครับ เกมนะครับเป็นเกมแบบเป็นแนว Open World นะครับ เปิด map ไปเรื่อยๆนะครับ เป้าหมายของเกมก็คือการเก็บเลเวล นะครับ การเก็บเลเวลเหล่า monster เหล่าสัตว์ต่างๆ ที่เราจับมาได้ ในเกมนี้สัตว์ต่างๆ ที่อยู่ในเกมเขาจะเรียกว่า Pal นะครับ <coughs> เขาจะเรียกว่า Pal นะครับ ซึ่ง Pal แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถที่ต่างกันนะครับ ซึ่งเราสามารถจับ Pal ได้ตาม map ต่างๆ ที่เราไปเจอนะครับ ซึ่ง Pal แต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะครับผม ทุกตัวที่เราจับมาแล้วเนี่ยเราสามารถไปดูได้ที่ Paldeck นะครับ กด Tab ขึ้นมาแล้วก็เลือกไปที่ Paldeck นะครับผม โดย Pal แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถแล้วก็ มีท่าการโจมตีความสามารถ นะครับที่ไม่เหมือนกันนะครับ เรามาอธิบายแต่ละตัวกันดีกว่าว่า แต่ละตัวยกตัวอย่างเนี่ยแต่ละตัวทำอะไรได้บ้าง อย่างตัวลิงตัวนี้เนี่ย นะครับ สามารถปลูก ต้นไม้ได้ สามารถช่วยในการ craft ของได้นะครับ อย่าง อันนี้ช่วยในการตัดไม้ได้ ตรงนี้สามารถขนส่งของได้ แล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวพืชได้อะไรเงี้ย ถ้าเป็นในส่วนอื่นๆเนี่ยอย่าง kindling อันนี้ก็คือสามารถช่วย คล้ายๆแบบหลอมแร่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วอันนี้คือ medicine production อันนี้สามารถทำให้ ถ้าเป็นโปเกมอนตัวไหนที่ไม่ขอโทษที ถ้าเป็น Pal ตัวไหนสามารถที่จะ มีความสามารถเนี่ย มันก็จะสามารถ craft ยาได้นะครับ อย่างwatering นี้สามารถรดน้ำได้นะครับ อย่าง generating นะครับ electric เนี่ย อันนี้คือสามารถทำให้ เหมือนกับว่า Pal ตัวนั้นจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้นะครับ mining สามารถทำเหมืองแร่ได้ ขุดแร่ได้นะครับ แล้ว cooling เนี่ยสามารถให้ความเย็นได้ คือเกมนี้มันจะมีระบบ craft ตู้เย็นนะครับ แล้วก็Pal ตัวไหนที่สามารถใช้ พลังความเย็นได้ก็สามารถแบบเขาเรียกว่าไงทำให้รักษาอาหารที่เก็บเอาไว้ได้ประมาณนั้น แต่อย่างอื่นผมยังไม่รู้นะ ว่ามีทำอะไรได้อีกหรือเปล่าใน cooling เนี่ย นะครับ farming ก็สามารถทำฟาร์มได้ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งแต่ละตัวจะมีไม่เหมือนกัน ซึ่งใน Paldeck เนี่ย ถ้าเราอยากจะ รู้ว่าตัวไหนทำอะไรได้ ขั้นแรกคือต้องจับมาก่อนนะครับ โดยการเอาวิธีหลักการเล่นเนี่ยคล้ายๆกับโปเกมอนเลยก็คือโจมตีตัวนั้นให้มันเกือบตายก่อน แล้วทำการ โยน Pal Sphere ไปจับมันนะครับ เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ สักครู่หนึ่งนะครับ โยน Pal Sphere ไปจับมัน ซึ่ง item ที่มันต้องใช้โยนเนี่ยคือไอหน้าตาเป็นแบบนี้ มันมี Pal Sphere Mega Sphere เอ้า เอาจมน้ำตาย เย่ละ <laughs> ตกน้ำตายระหว่างถ่ายทำไกด์ วันนี้เรียกโปเกมอนมาช่วยไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราอธิบายต่อนะครับ ซึ่งใน แป๊บนึงนะ สามารถเลือกเกิดตามบ้านได้ เกมนี้ นะครับ มีระบบที่คล้ายๆกับ เกมเซลดาหรือว่าเกมเกนชินอยู่อย่างหนึ่งก็คือเกมนี้มันจะมีเสา เปิดจุด fast travel ได้ เวลาเราตายเราก็จะไปเกิดตรงเสาได้ประมาณนั้นนะครับผม แป๊บนึงนะ ผมวิ่งมาเก็บของกันของร่วงแถวๆนี้แหละ นะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงไหนนะ พูดถึงวิธีการจับใช่ไหม จับ Pal แต่ละตัวนะครับ โจมตีให้ใกล้ตายก่อนนะครับ แล้วก็ จากนั้นเขาจับไปเดี๋ยวนะ โอ้โห drop ตรงนู้นเลยเหรอ นี่ครับ มีไข่เก็บด้วย Rage Dark Egg นะครับ เป็นไข่ Pal ที่เป็นธาตุสายมืดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวอธิบายเรื่องของประเภทของ Pal ก่อนนะครับ ประเภทของ Pal เนี่ยมีหลายแบบนะครับ ของผมที่จัดในปาร์ตี้เนี่ยก็จะมีสายจู่โจม สายจู่โจม สายสแกนเนอร์ สายที่เป็นยานพาหนะนะครับ ก็จะมี 2 ตัวพาหนะทางภาคพื้นดินแล้วก็ทางอากาศนะครับผม ซึ่งจะมีแยกย่อยกันออกไปนะครับ ตัวบางตัวก็จะเป็น buff สถานะอะไรเงี้ยตัวบางตัวก็แล้วแต่ที่เราจะจัดทีมของเราเลย แล้วเราสามารถเรียกได้ทีละตัว แต่ถามว่าสามารถเรียกได้มากกว่าหนึ่งตัวไม่มีวิธีเรียกนะครับผม ซึ่ง เดี๋ยวเรามาอธิบายตรงนี้ต่ออะอย่างตัวนี้ผมจะต้องขึ้นไปเก็บของด้านบนผมก็ต้องเรียกตัวที่มันเป็นนกนะครับ จริงๆแล้วสำหรับใครที่มาเล่นครั้งแรกเนี่ยอาจจะงงๆนิดนึงนะว่าณทันใดทันทีทันใดเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะขี่นกได้นะครับ หลังจากที่เราจับมาแล้วเนี่ยเราต้องไป research เทคโนโลยีนะครับ แป๊บนึงเราต้องไป research เทคโนโลยีอีก นะครับเพื่อให้เราสามารถ craft ได้ประมาณนั้นนะครับผม มันจะบินช้าๆหน่อยครับแล้วก็เวลาบินก็เกมนี้คือ Pal ที่มันบินได้มันก็จะมี stamina อีกประมาณนั้น อ่ะ เวลาเราจะขี่สัตว์ขี่เนี่ยผมว่าหลายๆคนอาจจะงงตรงนี้นะครับระบบตรงนี้ก็คือ การที่จะให้เราขี่สัตว์ขี่ได้หลังจากที่เราจับมาแล้วเนี่ยนะครับให้ไปดูหน้าของเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยมันจะมี point อยู่ 2 แบบมีเทคโนโลยี point กับ ancient technology point นะครับ ไอ้ point ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเทคโนโลยี point ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยมันจะ ได้แต้มทุกครั้งที่เรา level up คล้ายๆเหมือนระบบ up skill ในเกม ARK นะครับคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีเครื่องหมายที่เป็น question mark อยู่ซึ่งเราต้องไปปลดล็อกหรือต้องไปจับ Pal ตัวนั้นมาก่อนถึงมันถึงจะปลดล็อกได้บางตัวก็เป็นสัตว์ขี่บางตัวก็ทำให้แบบสามารถติดอาวุธเพิ่มได้อะไรเงี้ย บางตัวก็ มี skill passive พิเศษนะครับประมาณนั้นซึ่งหลังจากที่เราอัพแล้วเนี่ยอย่างเช่นผมจะ อัพเจ้าตัวกวางเนี่ยให้สามารถขี่ได้นะครับผมต้องไปที่โต๊ะก่อนเป็นโต๊ะ craft ก่อนนะครับ นี่มันจะมีโต๊ะ craft อยู่ เห็นไหมมันก็จะสามารถเราต้อง craft หลังจากที่เราปลดล็อก skill แล้วเราต้องมา craft ไอ้ saddle หรือว่าเป็นอานขี่สัตว์ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ หรือถ้าอยากเรียกแบบ Pal ได้เพิ่มอย่างที่ผมเคยเกริ่นไปตอนแรกนะครับมันก็จะมีอุปกรณ์พิเศษนะครับเป็นปลอกคอเงี้ยสามารถ ที่จะ summon ได้มากกว่า1ตัวอะไรเงี้ยไอตัวที่ craft ปลอกคอมาแล้วเนี่ยมันจะอยู่ข้างนอกตลอดเวลาโดยที่ มันมีเงื่อนไขที่มันจะสามารถเรียกได้เกิน2ตัวนะครับประมาณนั้นอันนี้คือเป็นแบบ ไกด์หรือว่าเป็นวิธีการที่จะเรียกมาได้มากกว่า1ตัวแต่พอใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะมีตัวที่เก่งกว่าแล้วสุดท้ายผมก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับ ก็เลือกตัวที่จำเป็นในสถานการณ์นั้นๆนะครับอันนี้เนี่ย ถามว่าหลังจากที่เราจับ Pal มาได้แล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปทำอะไรได้อีกนะครับอันดับอย่างที่2เลยสำคัญที่สุดเลยเราสามารถเอา Pal เนี่ยไปใช้แรงงานได้เลยครับเปิดโรงงานนรกได้นะครับผม ซึ่งวิธีการทำโรงงานนรกเนี่ยก็ ไม่ยากเลยนะครับเราต้องอันดับแรกเลยเราต้องสร้างของชิ้นหนึ่งที่มีชื่อว่านี่ครับ Pal Box ขึ้นมาก่อนนะครับต้องสร้าง Pal Box ขึ้นมาก่อนจริงๆมันได้ตั้งแต่เวลแรกๆเลยอัพเวลเป็นแรกๆไปปุ๊บรู้สึกว่าจะปลดล็อกทันทีเลย เนี่ยครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปที่ Pal Box Management Menu ครับเราก็จะเห็นว่ามันมีหน้าต่างอยู่ทั้งหมด3ช่องนะครับช่องแรกคือปาร์ตี้ของเราช่องที่2นะครับเหมือน Inventory ที่เขียนว่าบล็อกหนึ่งเนี่ยก็คือแบบเราสามารถตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็เก็บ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 ไปที่นี้นะครับผมส่วนไอ้ตัวที่เราใช้ทำมันทำแรงงานเนี่ยก็ใส่ช่องด้านล่างนะครับ ซึ่งถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเนี่ย มันทำงานพันทำอะไรได้บ้างนะครับก็ถ้าเราชี้มาที่ตัวนี้นะครับอย่าง Penking เนี่ยมันก็จะมีบอกเห็นไหมเป็นไอคอน ตรง ตรงรูปจะบอกว่ายังไงดี มันจะเป็นรูปฝักบัว เป็นรูปแบบฝักบัวรดน้ำเป็นรูปมือรูปจอบอะไรเงี้ย ก็คือมันจะบอกเลยว่าเลเวลแต่ละเลเวลมันทำอะไรได้บ้างนะครับผม เช่น วิธีเช็คก็เข้าไปที่ Paldeck ก็ได้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็ได้เนี่ย ดูตรงนี้ก็ได้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง เก็บเกี่ยวสามารถช่วยเรา craft ของนะครับ transporting นะครับ สามารถขนของมาเก็บได้นะครับ ส่วนถ้า Pal ตัวไหนติดบั๊กแบบนี้นะครับ เราสามารถดึง เนี่ยดึงจากในช่องนะครับ ดึงออกแล้วก็ดึงกลับมาใหม่ ให้มัน reset ตำแหน่งหรือว่า position นะครับ มันจะได้กลับไปทำงานได้ใหม่นะครับ ส่วนไอ้พวกนี้นะครับ ถ้ามันตรงกับสายงานไหน มันจะทำเองอัตโนมัติเลยนะครับ เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมันนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องสร้างเหมือนจุดที่มันเป็นจุดงานของมันที่มันสามารถต้องทำอ่ะ อย่างเช่น ถ้าไอ้ตัวนี้มันขุดแร่ได้นะครับ เราก็ต้องสร้างไอ้ที่จุดที่เป็นจุดขุดแร่อย่างไอ้ stone pit อย่างเงี้ย สร้างให้มัน นะครับ เดี๋ยวมันมาทำของมันเอง ถ้าตัวไหนมันทำได้นะครับ ก็ให้เข้าใจระบบคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องอาหารนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ถ้าเราสร้างแบบแปลนแบบพืชแบบสวนอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวถ้าตัวไหนมันทำได้ มันจะมาทำแบบแปลนเอง ตัวไหนทำตัวไหนรดน้ำได้ มันก็จะมารดน้ำเอง ตัวไหนเก็บเกี่ยวได้ มันก็จะทำเอง มันทำเองทุกอย่างทั้งระบบเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้อง manage ในเรื่องของตัวที่เราจะใส่เข้าไปว่าเราอยากให้มันทำอะไรได้บ้างอะไรประมาณนี้ ส่วนไอ้เรื่องของการตัวละครไอ้ตัวที่มันช่วย craft เนี่ยนะครับ เวลาเรา craft ของเนี่ย ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบ เรา craft ของสักชิ้นหนึ่งแบบเนี้ย <coughs> ผมลอง craft ซีเมนต์นะอันหนึ่ง นะครับ มันจะมี delay ในงาน craft ของแบบนี้ครับ ซึ่งมันนานมากนะครับ ถ้าตรงไหนสามารถช่วย craft ได้ มันจะวิ่งมาช่วยเรานะครับ ตอนนี้ไม่มีละ ไม่มีตัวไหนว่างงานเลย นะครับ หรือจะให้ player หรือว่าเป็นเพื่อน เพื่อนของเราในปาร์ตี้มาช่วย craft ก็ได้ประมาณนั้นนะครับ อันนี้มันนานไป เดี๋ยวค่อยมาทำนะครับพอดีถ่ายไกลอยู่นะครับ ส่วน <coughs> สำหรับใครที่ผจญภัยอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมได้ไข่มานะครับ Red Dark Egg เนี่ยเป็นไข่แบบ ใหญ่ๆสีดำสามารถใส่เครื่องฟักไข่ได้นะครับ ใส่ใน Egg Incubator ได้นะครับผมก็สามารถใส่แล้วก็จะรอฟักประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับ คือเอาง่ายๆไข่พวกนี้มันสุ่มว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ ก็รอลุ้นดูว่า <coughs> ประมาณครึ่งชั่วโมงจะได้ตัวอะไร มันก็จะได้แบบเหมือน Pal ในสายของท่านั้นๆ มันจะมีตั้งแต่ตัวที่ ธรรมดาไปถึงตัวที่มันดีมากๆ เก่งมากๆไปเลยประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวดึกแล้ว เดี๋ยวผมไปนอนมานึง <coughs> ตื่นละเช้าละ พอตื่นแล้วเช้าแล้วนะครับ ก็โปเกมอนก็จะ <laughs> ขอโทษ ลืมตัวละ Pal ของเราก็จะลุกไปทำงานนะครับ ซึ่ง เราอย่าลืมสร้างเตียงนอนให้กับเหล่า Pal ของเราด้วยนะครับ Pal พวกนี้คือมันต้องนอนพักผ่อน การที่มันได้นอนพักผ่อนเนี่ย มันจะทำให้ตัวละครมันไม่เขาเรียกว่า Pal ของเราที่เราเลี้ยงไว้อยู่เนี่ยมันไม่เหนื่อยล้านะครับผม อย่างตอนนี้มันบอกว่า Pal เนี่ยPal without bed will get stressed ก็คือแบบเหมือนประมาณว่ามันขาดเตียงอีก2อัน เราต้อง craft เตียงให้มันเพิ่ม มันจะได้มีเตียงนอนเพียงพอทั้ง2ตัวนะครับ <coughs> นี่แล้วเราก็สร้างเพิ่ม นี่ถ้าตรงไหนมันว่างงานเนี่ยหรือว่ามีความสามารถช่วย craft เนี่ยมันจะมาช่วย เห็นปะ นี่ craft อีกอันหนึ่งขาดอันหนึ่ง <coughs> นี่แบบนี้เรียบร้อยแล้วครบเตียง12อัน12ตัวแล้ว นะครับในส่วนของเรื่องนึงที่ผมลืมบอกไปนะครับในเรื่องของ Technology Point นะครับหรือว่าเป็นแต้มของ Ancient เนี่ยจะเป็นแต้มฝั่งสีม่วงสามารถอัพฝั่งนี้ได้นะครับ พวกนี้สามารถอัพได้นะครับ โดยการที่เราต้องไปฆ่าบอสนะครับหรือว่าไปสู้กับบอสแล้วเราจะได้แต้ม Ancient มา ถามว่าได้จากยังไงเนี่ยจะเป็นรูปไอคอนบนแผนที่แบบนี้เลยครับ แบบนี้เลยถ้าเราชนะแล้วจะเป็นรูปติ๊กถูกนะครับ เนี่ยแบบนี้ ซึ่งเราสามารถฆ่าได้แค่ครั้งเดียวแล้วแต้มจะ drop แค่ครั้งเดียวนะครับไปฆ่าซ้ำไม่ได้ฆ่าซ้ำก็อารมณ์แบบมาจับมาเพิ่มได้แค่นั้นเองซึ่งพวกนี้มันจะเกิดมันจะใช้เวลา respawn หรือว่าเกิด1ชั่วโมงต่อตัวนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยถ้าตรงไหนยังไม่เคลียร์มันก็จะขึ้นโชว์ในแผนที่นะครับผมซึ่งแต้มพวกนี้มันจะได้อุปกรณ์พิเศษนะครับนั่น อย่างเช่นที่ up level นะครับอย่างปืน grappling gun นะครับหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นส่วนในเรื่องของการ up level นะครับผมแนะนำว่าให้ up level เป็นสายที่ เขาเรียกว่าไงเป็นสายที่มันได้อะไรที่มันได้ใช้งานเป็นหลักอัพมาก่อน สายที่เป็นพวกอัปเกรดสายพวกแบบสร้างบ้านอะไรพวกนี้เน้นความสวยงามผมแนะนำเอาไว้ที่หลังเพราะว่า เอาจริงๆแล้วแต้มมันไม่พอนะครับเพราะงั้นเราต้องเลือกสายอัปเกรดที่มันมีผลกับการเล่นจริงๆนะครับเช่นแบบชุดอาวุธอะไรพวกนี้อย่างเช่นแบบโต๊ะ craft อัพมาก่อนเลยนะครับพวกนี้คือได้ใช้แน่ๆนะครับแล้วถ้าเราได้ Pal ตัวไหนมาเนี่ยแล้วเราอยากจะใช้งานความสามารถมันก็สามารถใช้งานได้โดยการอัพผ่านแบบนี้แล้วไป craft ของเพิ่มนะครับบนโต๊ะหรือบางตัวอาจจะไม่ต้อง craft เพิ่มก็ได้นะครับบางตัวอาจจะมีความสามารถอยู่แล้ว นะครับมันก็จะมีบอกว่าตัวเนี้ยทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างอย่างแบบพวก แป๊บนึงนะ อย่างยกตัวอย่างอันนี้อย่างตัวนี้มันสามารถทำให้เราสามารถ เก็บของได้มากขึ้นเพียงแค่เราเอาใส่ไว้ในปาร์ตี้เฉย บางตัวก็โจมตี critical แรงขึ้นบางตัวก็ทำให้แบบ โจมตีธาตุต่างๆแรงขึ้นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับบางตัวก็เป็นสัตว์ขี่ได้ด้วยก็ ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับผม นี่ ส่วนใครที่ ส่วนเกมนี้มีระบบเลเวลไหมคำตอบคือมีนะครับผม ระบบอัพเลเวลมันจะอยู่ใน Enhance Stat นะครับทุกครั้งที่เรา level up นะครับเราสามารถมาอัพ stat ได้ที่นี่ นะครับผมเหลืออยู่4 point นะครับมันจะมี Work Speed มี Weight มี Defense มี Attack Stamina มี HP นะครับอันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้ HP ทำให้เลือดของเราเยอะขึ้น Stamina ทำให้เราวิ่งได้นานขึ้นอึดขึ้น นะครับหรือว่าทำงานได้นานขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ Attack ทำให้เราโจมตีแรงขึ้น Defense นี้อันนี้แล้วแต่ชุดที่เราใส่นะหรือว่าของที่เราใส่ด้วย นะครับอันนี้อัพยังไม่มีให้อัพแล้วก็ Work Speed ก็คือทำงานได้เร็วขึ้นครับของได้เร็วขึ้น ส่วนไว้เนี่ยน่าจะเป็นทำให้เราสามารถ แบกของได้มากยิ่งขึ้นผมเน้นหลักๆผมจะเน้นแบบสายแบกของนะครับกับสายเลือดเยอะประมาณนั้นนะครับเน้นแบบสายแท้งอะไรประมาณนั้น นะครับประมาณนี้ที่ผมจะชอบเล่น อัพเสร็จละนะครับ ในส่วนของการอัปเกรดอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องบอกกันว่า Pal ในเกมนี้มันมีตัวตั้งแต่จับง่ายๆจนไปถึงตัวที่จับยากมากนะครับวิธีการจับ Pal เนี่ยนะครับจะเป็นการแบบปาบอลไปนะครับ เช่นแป๊บนึงนะผมยกตัวอย่างให้ดูก่อน ปาตัวเดี๋ยวผมเอาตัวนี้มาก่อน เดี๋ยวผมพาขี่ไปดู บริเวณรอบๆนะครับอย่างเช่นถ้าผมจะจับตัวไก่อย่างเงี้ย นะครับผมก็ต้องตีให้มันใกล้ตายก่อนแล้วก็ปาบอลไป นี่แบบนี้เอาตายเลยด้วยมา ขอโทษทีผมเลเวลเยอะไป <laughs> คือเอาเป็นว่าพอมันใกล้ตายใช่ไหมครับ เราก็ต้องแบบ แป๊บนึงนะ พอการที่เราจะจับ Pal เนี่ย นะครับมันต้องมี เดี๋ยวโอ้โหตีใหญ่เลยกลับมาดีก่อนแป๊บนึง <laughs> คือในการจับเนี่ยเราต้องมี Pal ในตัวก่อนแล้วเราก็ คือมันไม่ต้องเป็นต้องใส่สล็อตนะครับเวลาเราจะกดปาบอลเนี่ยให้เรากดตัว Q นะครับแล้วก็เล็งเข้าไปมันจะบอกเลยว่า capture rate เนี่ยโอกาสจับได้มีทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนั้น นะครับแต่ถ้ามันยิ่งใกล้ตายเนี่ยเลือดน้อยโอกาสจับก็จะยิ่งสูงมากขึ้นซึ่งมันมีวิธีการอัปเกรด rate ในการแบบ จับ Pal ได้อยู่นะครับซึ่งวิธี rate อัปเกรดเนี่ย มันจะเป็นการเก็บรูปปั้น ที่อยู่ภายในเกมนะครับ อารมณ์เหมือนเล่นเกม Elden Ring อ่ะแล้วเราไปเก็บแบบ เก็บของเพื่ออัปเกรดขวดยาคล้ายๆอย่างนั้นแหละหลักการคล้ายๆกันเลย นะครับหรือเล่นแบบเซลดาแล้วเราไปเก็บของเพื่ออัพหลอดเลือดอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่ง เวลาเราจะอัปเกรด rate ในการจับ Pal มากขึ้นเนี่ยเราต้องใช้นี่ครับ ใช้รูปปั้น structure ตัวนี้นะครับ เป็น status of power นะครับ statue ไม่แน่ใจว่าออกเสียงแบบไหนต้องขออภัยนะครับ แล้วหรือถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีแต้มเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้ไหมคำตอบคือได้ครับนึงนะผมจะตายผมหิวข้าว โอเค ถามว่าถ้ามันเราสามารถอัปเกรดได้ไหมเราอัปเกรดได้นะครับผม โดยที่เราไปเดินผจญภัยแล้วเราจะต้องเนี่ยต้องมาเจอรูปปั้นแบบเนี้ย แล้วเราถึงจะสามารถอัปเกรดได้นะครับซึ่ง การอัปเกรดเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนอกจากอัปเกรดตัวละครแล้วเราสามารถอัปเกรด Pal ที่เราเลี้ยงในปาร์ตี้ได้ด้วยแล้วก็เราสามารถอัปเกรด ในเรื่องของการ rate capture power ได้ด้วยนะครับเราต้องไปหารูปปั้นสีเขียวเนี่ยรูปปั้นคล้ายๆหน้าตาแบบนี้แต่มันเป็นตัวเล็กๆนะครับตัวมันไม่ใหญ่มากนะครับซึ่งเรามองหาไม่ยากนะครับ โดยการวิธีสังเกตเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นสีเขียวเรืองแสงนะครับคือถ้าไปฟาร์มตอนกลางคืนเนี่ยจะเห็นง่ายมากๆนะครับผม ส่วน ซึ่งต้องบอกกันว่าพอเราได้มาถึงจำนวนที่กำหนดแล้วเนี่ยเราสามารถมาอัปเกรดได้เปอร์เซ็นต์ในการจับ Pal เนี่ย มันก็จะสูงยิ่งขึ้นนะครับผมส่วนในเรื่องของ Enchant Pal เนี่ย นะครับก็คือการอัปเกรด Pal ที่เราเลี้ยงไว้อยู่เนี่ยตัวนี้ผมมีทั้งหมดอยู่5ตัวที่หลักๆที่อยู่ในปาร์ตี้นะครับผม ซึ่ง จริงๆมันมี3ขั้นนะผมเคยเจอแค่ขั้นเดียวก็คือเป็นขั้นแบบ เป็น Pal Soul ที่เป็นสีฟ้า นะครับผมเคยเจอแค่อันเดียวนะครับ ผมคิดว่าไอ้2อันที่เหลือเนี่ยคิดว่าน่าจะเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราผมคิดว่าผู้เล่นคงจะได้เจอเองนะครับส่วนวิธีการอัปเกรดก็ อัปเกรดด้วยวิธีนี้เลยนะครับกดเข้าไปแล้วก็ดูว่ามันอัพอะไรได้บ้างนะครับ Max HP นะครับเลือดเยอะขึ้นโจมตีแรงป้อง Defense มากขึ้น Work Speed ทำงานได้เร็วขึ้น โดยหลักๆแล้วผมจะเล่นตัวนี้เป็นหลักนะครับก็จะมาอัพตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมอัพสาย Defense นะครับ บวกอีก 3% มันบอกว่ามันต้องการ1 Pal นะครับผมก็กด Enchant ไป ปึ้มเรียบร้อยนะครับ แค่นี้แหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการวิธีอัปเกรด Pal แล้วก็ rate ในการจับของเรานะครับส่วนหน้าตา Inventory อื่นๆนะครับก็ ไม่มีอะไรอันนี้ส่วนอันนี้เป็นกิลนะครับกิลวิธีการชวนเพื่อนเข้าปาร์ตี้นะครับไม่ยากเลยนะครับผม เดินไปหาเพื่อนนะครับ เพื่อนอยู่แถวๆนี้แหละ หมายถึงว่าเพื่อนที่เป็นผู้เล่นจริงๆนะครับ ไปไหนหรออยู่แถวๆนี้ นี่ตรง แป๊บนึง อ่ะ เวลาเราเดินไปหาเพื่อนเนี่ยสามารถกด E นะครับชวนเข้าปาร์ตี้ได้แต่อันนี้คือเหมือนเขา อยู่ในปาร์ตี้หรือว่าอยู่ในกิลด์ของเราอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นวิธีการชวนเข้ากิลด์แบบง่ายๆนะครับ <coughs> แล้วก็นะครับคิดว่ามีอะไรอีก อ๋ออธิบายเรื่องของ item ในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ถามว่ามีอะไรอันไหนที่สำคัญบ้างที่ต้องควรอัพนะครับอันแรกเลยคือควรอัพ Common Shield นะครับมันเป็นเกราะมันเป็นอารมณ์เหมือน <coughs> มันเป็นตัวรับ damage ก่อนที่จะโดนเลือดของเราประมาณนั้นก็คือก่อนที่ มันเป็น ก็ความหมายก็เกราะมันเพิ่ม defense ให้กับตัวเรานะครับอัพเป็นคนอัพเป็นสิ่งแรกเลยซะด้วยซ้ำนะครับอันนี้เป็น อีกอันหนึ่งก็แนะนำนะครับที่เป็นของติดตัวก็คือ normal parachute อันนี้เป็น เหมือนเครื่องร่อนที่เหมือนอยู่ในเซลดาครับซึ่งเวลาเราโดดลงเหวโดดลงหน้าผา เราสามารถใช้เครื่องร่อนได้โดยมันจะ ใช้ค่า stamina ของเรานะครับซึ่งก็ต้องระวังนะถ้าเราบริหาร stamina ไม่ดีก็อาจจะทำให้ตัวละครเราตายได้นะครับ ส่วนไอ้พวกโต๊ะ craft อะไรพวกนี้ควรต้อง craft อยู่แล้วนะครับ <coughs> เนี่ยครับพวกไอ้เตาเผาเตาหลอมนี่คุณต้อง craft ของแบบที่เป็นแบบ pickaxe เหล็กขวานเหล็กอะไรพวกนี้ก็จำเป็นนะครับ แล้วก็จะมีเกราะขั้น2มี crossbow มีอะไรพวกนี้นู่นนี่นั่นนะครับก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับระบบการเล่นภายในเกมนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรอยากสอบถามมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ ในคลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมถ้าผมรู้ผมจะมาตอบแล้วก็ถ้าข้อมูลไหนผิดก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์แก้ไว้ได้ด้วยนะครับผมซึ่งบางอันผมอาจจะยังรู้ไม่หมดนะครับอาจจะรู้แค่แบบพื้นฐานระบบคร่าวๆของมันถ้ามีอะไรที่ผมเข้าใจผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ส่วนไอ้ที่เป็นไอคอนพวกนี้นะครับก็จะเป็นพวกแบบบอสนะครับสามารถจับมาเลี้ยงได้นะครับความสามารถก็จะ stat มันก็จะเยอะหน่อยนะครับผมเลยแล้วก็มีแบบมีเป็นพวก dungeon นะครับผมพาไปดูพวก dungeon กัน dungeon มีอยู่2แบบเราสามารถไปตะลุย dungeon กับเพื่อนได้นี่อันนี้เป็นเสา dungeon แล้วก็เป็น dungeon ที่เป็นแบบถ้ำแบบนี้นะครับสามารถเข้าไปได้ประมาณนั้นอันนี้ก็เป็น ระบบของตัวเกมนะครับที่น่าสนใจในเกมนี้นะครับซึ่งมันมีอะไรให้ทำเยอะนะครับแล้วก็ระบบมีความหลากหลายนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเกมมันเราสามารถ interact กับ Pal ได้เยอะดีนะครับมีการปฏิสัมพันธ์กับตัวละครนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็มี NPC ในเกมนะครับโลกของเกมมันไม่ได้ดูเหงาเกินไปนะครับเกมแนวนี้ปกติเราเล่นเนี่ยมันจะดูเหนื่อยเกินไปมันต้องฟาร์มเยอะแต่ว่าเกมนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นมันมีเวลาให้เราไปสำรวจมีเวลาให้เราไปผจญภัยมีเวลาให้เราไปทำอย่างอื่นนะครับส่วนที่บ้านเราก็สามารถตั้งให้ Pal ทำงานเอาไว้ได้ ประมาณนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำคลิปเพิ่มหรือว่าอยากได้ข้อมูลไหนนะครับคอมเมนต์บอกเอาไว้ เดี๋ยวผมจะมาทำ คลิปแนะนำเกมนี้เพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วผมจะไปหาข้อมูลมาให้อีกนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากสวัสดีทุกคนครับ